สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เราไปทำเวรยิ้มกันก่อนดีกว่าค่ะ กิจกรรมเวรยิ้มของคุณครูนะคะ มีชื่อว่าแมงมุมค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว
คุณครูของหนู อุปกรณ์ แผ่นรองปั้น และดินน้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเลือกดินน้ำมันมา1สีค่ะ จากนั้นนำมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆยาวๆ เพื่อที่จะนำไปทำเป็นตัวนั่นเองค่ะ เมื่อเราคลึงได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นนำมาจัดให้ก้อนดินน้ำมันนั้นตั้งได้นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จัดรูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพื่อให้ดินน้ำมันนั้นตั้งได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆเลือกดินน้ำมันมา1สีค่ะ ให้ปั้นเป็นก้อนกลมๆเพื่อนำมาทำเป็นหัวนั่นเองค่ะ เมื่อได้เป็นก้อนกลมๆตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นนำมาติดลงบนตัวได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลือกดินน้ำมันมา1สีค่ะ โดยนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ เพื่อทำเป็นลูกตานั่นเองค่ะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเราก็นำลูกตามาติดลงบนใบหน้าของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราติดลูกตาเสร็จแล้ว จากนั้นเลือกดินน้ำมันมาอีก1สีค่ะ นำมาคลึงเป็นเส้นยาวๆ แล้วมาติดลงบนใบหน้าเพื่อทำเป็นปากนั่นเองค่ะ ต่อไปเลือกดินน้ำมันมาอีก1สีนะคะ นำมาคลึงเป็นเส้นยาวๆ แล้วนำมาติดเป็นแขนค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายเลือกดินน้ำมันมาอีกหนึ่งสีค่ะ เพื่อนำมาทำเป็นผมนั่นเอง โดยเด็กๆสามารถทำทรงผมตามที่เด็กต้องการได้เลยนะคะ นี่ก็คือผลงานที่คุณครูทำเสร็จแล้วค่ะ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาฝากคุณครูให้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย